เออเป็นปัจจุปัจจัยเมื่อนึงเออเขายืม
ครับปู่
เออวันนึง ยังชาก็ยืม
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้ เวรกรรมเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอ
มาอีกนางนางนอน นี่มูลปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้ชื่อใครชื่อว่าทุกพระองค์ เออมือนี้บ่แม่นบ้านขิงมือนี้บ่แม่นบ้านผ่า แต่ว่าอืมละการทำชั่วเนาะวันนี้เป็นวันที่ เป่า เป็นมือเป่าว่าแม่นบ่เรื่อง
ครับปู่
เป่าก็คือหนึ่งหนึ่ง
ครับ
มือนี้เป็นวันที่หนึ่งหนึ่งเร็วเด้อ วันที่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกเจ็ดเลขคือโอ พอวันที่สิบหกก็ใช่ สิบหกก็ออกเยอะเนาะยืมเนาะ
ครับปู่บอกว่าวันที่สิบเจ็ดเลขออกที่ปู่
อืมวันที่สิบหกยืมเลขออกวันที่สิบหกยืมแต่ว่ามือนี้วันที่สิบเอ็ด
ครับปู่
อืม
ยืมกับหูบ่อยู่เลยเพราะว่าสิบเอ็ดคือว่าสิบเจ็ด วันที่หนึ่งหนึ่งนะยืมวันนี้ วันที่สิบเอ็ดไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดมันยังบ่ฮอด เออเมื่อนี้ลูกร้านสายบุญมารวมบุญรวมกุศลหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม เออเอารับขันก่อนเพราะว่ามือมันเยอะนะอืมอืมรับจักนอนอืม
ครับปู่
อันนี้นางสดชื่นจันนาคประทีปเออขอสะสมขางบุญพร้อมกับชาติสุดท้ายแปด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 ฟ้าดึงเป่าอื้อ
ครับ เป่าลีติปู่
เออค่าทุกค่าอืมคำว่าค่า มัดจำหมอลำเก้าร้อยเจ็ดสิบถูกต้องหรือยังพ่อถูกต้องเห็นบ่
ครับปู่
ค่าทุกค่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ้าวหายมือโขกมือรับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะหลังวันที่สิบหกจะได้ดูหมอลำหมอลำปูดื้ออยากฟัง
หลังวันที่สิบหก
เออได้ออกช่วยกันเยอะเอื้อมออกช่วยกันคนละเก้าร้อยเจ็ดสิบพอก็ยังว่าอยู่ได้เนาะอืม
ครับปู่
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาเออใช้ชมข่างบุญหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามมาลูกนะอ้าวให้กระเริงกระเริ่ม อืม อันนี้กัน เออนางใจบุญมากพร้อมครอบครัวสะสมทำบุญเออเฮ็ดต้น
ถวายต้นจักร
เออผาป้าถวายอืมใช้กับต้นนะอืมไม่ได้เขียนมา แต่ว่าต้นไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยนี่ด้วย <laughs> เห็นแล้ววัน เออเพื่อสร้าง มหาเจดีย์สิบเก้าโน่นร่วมถวายโรงท่านไทยน้ำมาคู่น้ำเออให้ติ๊บให้ตับน้ำนะลูกเนาะเอาให้นั่งใจบุญมากจงเจริญเจริญอายุวันนะทุกขาพระหึ่งเด็กกันรวยขอให้ถูกหวยงวดนี้สัก เท่าไหร่เนาะเสียวจักบาทนะลูก เอาวันที่สิบหกมีนาใช่ไหมอืมแบบบริขคิดเลย
บ่ลิขสิทธิ์เลยบ่ปู่
พอคือให้อีนั่งใจบุญมากเลย เก้าสิบ บาท เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
นะลูกนะ เออเอาเอาไปต่อทึ่งต่อหยอดเด้อให้เจริญเจริญทำมากค่ะขึ้นอ่ะพอรับให้เด้ออืม ให้เก้าสิบมาลืม
ครับปู่
อืม มันเริ่มจะบุญไขมันยื้อแข่งกันบ่มือได้ยื้อ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางสุดใจนางสาวพิชยาพรกำมลเออกำมลว่านสมพรนัทพล เออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามพร้อมกับนางวันเพ็ญขอพ่วงกลางเออพร้อมกับนางเพ็ญศรีสุดานี่ อันนี้บ่ได้อ่านเหมือนจะยืมเด้อ
ครับปู่
คุณละคนกับขอค่ากับเขาว่าแทนเอาหามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ค่ากับเขาตอนบ่ายกับชิบเจ็ดนั่นละอืมฮะ ว่าไปใช้ลืม
ครับปู่
ข้างมันไปเนี่ย มาปรับพอเด้ออืมมันบ่ไปใช้มันอยู่หันละ นางสุปราณี ทุกกระเทียมร่วมสั่งมหาเกจินางนรมนพร้อมกับนางพันนิกาโผล่ข้าข้ามเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ นางจิ จิราพรหาลิงชาชาติร่วมข้าง เออพร้อมกับครอบครัวเนาะขอพรวันเกิดเนี่ยอีพ่อวันที่สิบมือนา อ้าวให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้มืออายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะทุกทุกคนอืม นอชอกุลวราวงจำปาร่วมออกค่าหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบอืมคือให้บักเขียดก้อยจักบาทบักเขียดก้อยค่อยกูจะจ่ายมันเด้อ มันกินกูเปลี่ยน อืมเรื่องเอ้ยคือเนี่ยมาหลายๆเนี่ยมันกินผู้เดียวเรื่อง
ครับปู่
เรื่องกินทั้งบ้านดูบอกบัก
บ่
บักบักเขียดก้อยค่อยตู้น่ะ
บ่ครับ
ให้มันออกตืมน้ำอีนั่งกุวราเด้อเด้อ กินร้ายไปหนึ่งบักคิดก้อยมึงออกค่อยเขาจะเก้าคลิปแล้วว่าก็คือเด้อ
จ้ะ
เข้าใจโอเค
จ้ะ
โอเคครับปู่
มันมันมึงจะกินร้ายออกค่อยเขานะ เออออกค่อยอีนั่งกุวราน้ำเนาะ อ้าวให้นางกุวรามือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของผู้ใดหนึ่ง นางสุดาทิพย์ จันท่าจันทึกพร้อมกับนางท่าเนาะ เออนางรัก นางเบญจมาศจากกาฬสินธุ์บอกอืมอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญ รับขันเร็วจังน้อยยืมมันหลายคน
ครับปู่
เออนางอารีมาคุดขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อสวัสดิ์มาคุดด้วยเชิญเอามารับเอากองบุญกองกุศลดัดดิโกโหติกา เออทำถวายให้หนึ่งร้อยบาทเนาะพ่อสวัสดิ์อ่ามารับเอาเด้อเอาจะเดินจะเดินเด้อลูกเด้อดูดึงไม่แห้งอืม อันนี้ เอฟคือร่วมบุญมาทางช่องเขียดบักเอ๋เนาะ
ครับ
เออนางลูกตาต้าพร้อมกับปัทมาวาไรตี้พร้อมกับครอบครัวแล้วก็ถวายพวกมาหลอกมาได้ชักการะกาบายคือใครคือว่าอ้าวหายลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ถึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะอีนางปัทมาวาไรตี้
จ้าพ่อสาธุ
มือไว้คือสิบสามสิบแปดมันบอก
จ้าพ่อ
เออเอาสิเติมน้ำมันให้จักเก้าสิบหมื่น เออเติมให้เก้าสิบอืม
จ้าพ่อ
อันนี้ของอีนางนักน้อยขอใส่คมข้างบุญอ่าให้ลูกดีมือแห้งแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงแต่งหน้าให้มันสวยหน่อยเนาะให้ยิ้มเยิ้มแจ่มใสเนาะยิ้มเนาะ
ครับปู่
เอองามพอได้กับว่ามือคิดดอกวะ
อืม
เออคือต่อยมือคิดว่าครับคือบอกต่อยมือคิดว่าครับโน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 ว่าจะเถอะ
อืม
ต่อยต่อยมามือคิดดอกค่ะ
เบิดแล้วจ้ะ
เอามือเดี๋ยวบอก ร้องเพื่อนเพื่อน คือใจว่ามือคือดอกข้า มาก็คือก็อีนั่นนั่นนอนหาร้องเพลงได้มั้ย
จ้าปูต้นน้ำจ้ะ
เอออันนี้มือต้นพร้อมบ่จะรู้เด้ออืม เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขียเอกเนาะนอสกิดาภาวิชาราชพร้อมครอบครัว รวมพระชมทางบุญ เออเป็นปัจจุปัจจัยเมื่อหนึ่งเออเขาลืม
ครับปู่
เออวันหนึ่ง ยังชาก็ลืม บัดนี้นางกิดาภาวิชารัง ถวายมาสองหมื่นห้าพันบาท อย่าให้ขาดดื้อเงินนี่ แห้งสิลาย ว่าแล้วได้ คืออมอ่านบอกข้าทาง งวดสิมาเอาจังๆวันที่สิบหกขอให้ได้ ได้แล้วคือเอาไปทางมหาเจดีย์สิบเก้ายอดเด้อเอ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 อโอ้ยมือเสียงบ่ดีเลย
ครับปู่
เดี๋ยวฟังเขาเริ่มเสียงบ่ดีฮอนบ่ได้เนาะ
<laughs>
ให้นางเออจิดาภาวิชาราชพร้อมครอบครัวให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานเด้อเออพ่อกะคือให้โชคให้ราบใช้วันที่สิบหกให้ได้เปิดออกช่วยเขาเนี่ยเด้อค่าหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทลูกเออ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 เรื่องคือบ่ได้เหมือนประเทศบ่เรื่อง
ตัวใดครับ
เก้าเจ็ดศูนย์มาเรื่อง
เก้าเจ็ดศูนย์ที่ปู่
ออกช่วยกันมันก็ต้องได้ตัวเนาะเอาดูดิมือแห้งเด้อ
ออกซอยกัน
เออ นั่นกิจภาวิชาราชขอให้ได้ได้ถวายต้นผ้าป่ายอดเก้าเจ็ดศูนย์นะลูกนะยอดมันได้ยืมเก้าเจ็ดศูนย์นะ
ครับปู่ยอด
อืม คือยังมันก็ต้องมืองอดเนาะอืมอันนี้อืมแก้บ้าแก้บนนางสุภาพันธ์อืมเอี่ยมเอี่ยมปุ่นบ่เนี่ย
ครับ
จ้ะปู่
อืมเอออ่ะหายหายป่วยหายป่วยเนาะตึกรับปูตาพร้อมกับพวกมาหลอกมาได้อ้าวให้นางสุภาพันธ์มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยเอารับให้แล้วเด้ออืมอันนี้นอโซสุวินีประคำอืมได้ถามปวดตรงอืมใครรู้ป้าคือได้หน่อยพ่อเนาะโอ้โห
ได้ห้าบาทจ้ะปู่สามตัวตรงห้าบาท
คือได้หน่อยพวกแกว่าบ่เป็นหยังเนาะเอาตามแห้งกับของนะลูกเนาะเออมันว่าเหมือนกับว่าทุกข์ได้ลืมเขาเนี่ย
ครับปู่
อืมพ่อได้คือปลาทูถึงรู้เด้อ
ของไว้ซอยจูปู่
ครับ
เออปลาทูอื้อนั่งปลาธรรมาว่าจะตือถึงละสิบเจ็ดบาทนึงนี่แหละเนาะพ่อได้คือกินรู้เด้ออย่าลืมเหมือนว่าเนี่ยแล้วก็ถวายช่วยจูปูว่าช่างอืมอ่ะโอเคได้เลยผู้รักก็เยอะอืมก็คือกินก็เยอะผู้รักยืม
ครับปู่
ช่วยจูน่ะก็ดึกอืมก็ดึกมันค่อยราคาถูกยืม
ครับ
ขายบ่แพงเด้ออืมเพราะว่าคนสินอนหมดแล้วเนาะเออเอาอีกแล้วบ่เคยอีกเตรียมตัวอีกแล้วว่ะอืมช่วยจูก้อยดึกอืมราคาสิบเก้าบาทอืมอันนี้เด้อ
ครับปู่
อ่ารู้ถึงมือแห้งรับให้แล้วอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักคือนอโชนิพานิพาพ่อนิพาดิเชิดชัยอืมรวมชะชมข้างร่วมพร้อมกับนางแถวเนาะอืมนางวันหน้าพร้อมครอบครัวเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือหวานเด้อลูกเด้อทำมาค่ะขึ้นทุกคนนั่นละเอาขายของดีๆอืมถ้าเกิดขายดีคือหยังดื่มขายเมื่อไรก็ไปซื้อใหม่คือเก่า ข้างในว่าอยากให้มันเหมือนมัดแล้วก็ไปซื้อนะ จักนี่เอาได้ลูกหลานพ่อ พ่อเอ้ยว่าคือเขามาเต็มร้านเลย
ครับปู่
ขอให้ขายเหมือนเด้อว่าจัง พ่ออยู่พ่อคอยขายเหมือนเสียคือไม่อื่นมันโอ้จะคือว่าจังไง ข้างในคือเบาจังค่ะเอาลูกหลานมันหมายความว่าจังไง เออขายของดีๆนะพ่อขอให้หมดเมื่อแล้วพัดไปชื่อมากนี่คือพ่อเปิดแต่ตรงนี้นะเรื่อง
ครับ
มึงจะเจรจาไม่รู้
เอ้า
เมื่อเร็วๆเรื่องใครรู้ อันนี้เมื่อแล้วไปชื่ออีก มันคือเมื่อจะเชื่อสิชาติเนาะ เมื่อจะไปชื่อมัน
เหมือนประตูนะครับ
มือเป็นมือไหมปู่
หืม
วันเว้นวันครับ
บ่
ครับปู่
เขาขายวันเป็นวันบ่ยืม
ครับปู่
มือต่อมือ
มือต่อมือไหมปู่
เออมื้อต่อมื้อวันต่อวันกับวันชีวิต
วันเป็นวัน
เนื้อมันก็ได้เนาะ เขากินทุกวันไม่ใช่หรือ
ครับปู่
เขาเอากำไร
ครับ
โอ้พวกขายจังขนาดกำไรมือละสิบเจ็ดบาทกับพ่อเท่าไหร่แล้วไปเอาล้วงเอาไหนมือละสิบเจ็ดนะยืมกับพ่อรู้แล้วละแล้วไปโรคมากราบหายเขาจะนั่ง
ครับปู่
เอออันนี้ได้คือได้เสียง ลูกหลานที่ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนจะเป็นนางศิริรัตน์สุภาพันธ์กัญญาพัฒน์พัชรา เออร่ำไพ่เพ็ญพิชาเนาะอืมอ่ะหายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้หึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะอืมจะเดินจะเดินอืม จะเดินทุกเรื่อง ขั้นถือเรื่องนะ
ครับปู่
นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองก่อยขอใส่คมข้างมหาเกดีอืมมันยังอีกปะขอยังอีกแล้วขอค่าดอก
ขาดยาว
ดองยังมือบ่เรื่อง มือดองเต่าบ่เรื่อง มือดองปู่บ่เรื่อง โอ้ยรุ่นหนึ่งมันมือดองแล้วรุ่นมือจะปู่ดองรุ่น เออขอค่าดอกปู่จ๋าด้วยว่าค่ะ มันคืองากคือค่าค่าดองบ่ได้ไปหางากด้วยล่ะอืม ค่าดองอยากได้ค่าดองพ่อจัดให้เร็ววันนี้สิบเก้าบาทเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
ค่ะปู่
สิบเก้าบาทกับพ่อจะบอกคือจะไปหาแกงแพงเรื่อง
ครับปู่
เยี่ยม
ครับ
เยี่ยมคือเป็นเจ้าภาพทั้งร่องมาเยี่ยม
ได้ครับปู่
จะเป็นเจ้าบ่าวทั้งร่อง
บอกครับ บอกแล้วครับปู่
จะไปหาแกงแพง หาแกงคือคือเนี่ย แกงสิบเก้าบาทมันก็อยู่น้ำกันได้เท่าไหร่เนาะ
ครับปู่
เอา ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูก
ค่ะ
อ่าเหมือนยัง
หมดแล้วจ้ะ
มาบักน้ำบักข้าวมากิน อืม อืม เหมือนไงชื่อเราได้ยืม
ครับปู่
ถึงเมื่อบ้านเราได้บอก
ครับ
เมื่อหอปู่ตาใช้ยาเก้าเก้าเกิดอืม
เมียเมียเมียฮอดบ้านเด้อปู่อย่าแวะบุญเด้อ
พอยังจ้ะ
ที่แปดกำลังก่อน
กับเก้าเจ็ดปู่
งานเรื่อง
ครับ
เมื่อว่าท่านทำโอ้ยมาแล้ว มันเปิดแค่อย่างนี้เบางั้น เปิดเงื่อนเปิดข้ามหัวเราอยู่มั้ง
ครับ
อ้าวให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาวันนี้ให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึ่งแล้วก็รู้ด้วยทุกทุกคนได้ลูกเด้อ อ้าวให้เจริญเจริญยิ้ม
ครับ
ของใจนะ
บ่ของหยังหรอกปู่
เอาคำบอกของใจพ่อให้รางวัลยืมมือ
ครับปู่
สิบเก้าบาทแค่นี้จบข่าวเนาะ
สาธุสาธุปู่
อ้าวรู้หรือมือแห้งมือโขกมือราบมือโขกมือไม้เจริญเจริญลูก
สาธุ